ก็ไข่ได้แล้วขอขวดของเรา ขวควายทางนา ขอคนครึ่งคังขอขาคังคังฟ้า ยออยู่แต่เกิด ขอตามใสดี สเสียงดีดังเธอสร้างวิ่งหลี โซโซลังดี สกโซผู้แก่
ต่อไปลูกต่อไป
โดยยิงโสภา
อ่า
นักแสดงสัมพันธ์ ทอ
เอาพูดดีๆตอประตัก
ดาวตักหุ่นหัน ทอถอนของหมอรอง สมานโท นาเขา ทอปทอเดินยง
ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า
เดินยงนอเลนอยมง โตเตกต้องมีมน ต่อดาวางเตียง
เอาพูดชัดๆลูกต่อเต่า
โตเต่าหลังตุง
อ่ามาต่อไป ไปนั่งที่เดิมหนูมองไม่
โอ้ทุงเด็กขน
อ่า ต่อไปครับ มาใกล้ๆสิหนูมองเห็นเหรอลูกแม่มองไม่เห็นหนู มานั่งตรงเดิม มานั่งตรงเดิม ทอถุงแล้วต่อไป ทอ
ทอคนนิยม
ไม่ไม่ใช่ทอทหารแล้วลูก
อดทน
อ่า ทอ
คนทอคนคนนิยม
อ่า
น้องนุกบอกไว้ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ขอพึ่งทำมัง ฝอฝาทนทานพอพานวังตั้ง
ฟอ เอาพูดเดียว
ฟอ
ฟออะไรลูก
ฟอ
เอาพูดดีๆครับ ฟอ
ฟอสะอาดจีจัง
ฟอฟัน
สะอาดดีจัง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 
ต่อไปครับ
ภาษาข้าวกังใบ
ดังๆครับ
หมอมาก็เพอ เรือเที่ยวใหญ่
ดังๆครับ
เรือเรือไปไป รอลิงไปแล้ว บอกไว้ลงยา สลาเงียบเงียวสลาเสียเดียว สเสือเข้ามาลัง เขาหีบใส่ ผ้า จะจุลาทักไรยัง ออกออกเงงนองหอนงหูตาโต
จบยังครับ
กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์